กำยานลูกผสมนะครับ อันนี้เป็น Boswellia อ่าตัว Dioscorides ผสมนานานะ อ่าพอดีว่าเป็นเป็นกิ่งตอน แล้วมันก็ชำในกระถางมานานมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านั้นน่ะเขาได้พักตัวเองไป พักตัวเองหมายถึงว่าอยู่นิ่งๆแล้วไม่โตไม่งอกไม่อะไรเลย แต่พอพอเข้าสู่ฤดู ร้อนแล้งแบบนี้แล้วก็จะจะอยู่จะยงเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย มัน เขาสะสมอาหารมากพอพอสะสมอาหารมากพออยู่กับลำต้นเขาก็เลยเกิดอออกดอกแตกยอดมานะครับ การรักษาเผ่าพันธุ์ของของต้นไม้หรือพืชหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็คือการการออกดอกแตกยอดออกดอกนะครับแล้วก็ติดผล นะฮะเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของตัวเองไว้ ลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนกับการกลัวนะกลัวที่จะจะสูญเสียตัวเองไปกลัวก็เลยน่าจะตอนนี้ก็คือรากก็จะเดินดีมากแล้วนะก็ ลำต้นก็รู้สึกว่าจะจะดูเปล่งปลั่งขึ้นมาจากเดิมนะครับ ลุงว่าอยากจะขายต้นนี้ดีกว่า ลุงไม่อยากเก็บไว้แล้วเพราะว่ามันมีลุงมีเยอะแล้วนะลุงอยากจะแบ่งขายต้นนี้ใครสนใจบ้างนะฮะลุงขายห้าพันนะฮะลุงขายต้นนี้ห้าพัน อ่ามันเป็นกำยานลูกผสมที่อ่าออกดอกแล้วลักษณะเด่นก็คือออกดอกแล้วแล้วก็เป็นลูกผสมที่มีกลิ่นที่โอเคมากละมุนมากเพราะว่ามันเป็นลูกผสมนะมันมีกลิ่นเมนทอลด้วยนะอยู่อยู่ข้างในตัวมันเอง ซึ่งกำยานตัวอื่นจะไม่ค่อยมีเพราะว่า มันมันการมันเป็นการผสมผสานระหว่างกลิ่นที่เป็น aromatherapy นะก็คืออ่าอ่าทั้งมีกลิ่นเมนทอลทั้งมีกลิ่นอ่าคล้ายๆแบบยูคาลิปตัสอยู่ข้างในตัวมันเองด้วย นะฮะแล้วมีกลิ่นที่แบบ ละมุนละไมแล้วก็อบอวลแน่นนะฮะสุขุมอย่างเงี้ยนะฮะช่วยให้ผ่อนคลายช่วยให้อ่า อ่ามีมีมีความมีความเป็น มีความเป็นผ่อนผ่อนคลายแล้วก็ให้ให้ความรู้สึกสบายในในกลิ่นของเขานะครับส่วนสรรพคุณด้านอื่นๆก็เหมือนกันกับกำยานทั่วไปก็คือ boswellic acid หรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะจะมีทั่วไปแต่ลักษณะเด่นของตัวนี้ก็คือเป็นลูกผสม นะครับมันผสมขึ้นมา มันถูกผสมขึ้นมาแล้วก็กลิ่นมันก็จะผสมผสานกันระหว่างกลิ่นกลิ่นแน่นกับกลิ่นหอมหวานของ Dioscorides Dioscorides หลายๆคนถ้าเกิดเคยได้ยินก็จะเป็นอ่า ชื่อของนักพืชศาสตร์ระดับโลกที่เขียน Materia de Medica นะครับหนังสือนะครับก็เลยตั้งชื่อให้ชื่อว่า Dioscorides ตัวนี้ชื่อ Boswellia Dioscorides X Cross ร่วมกับนานานะครับ Boswellia nana ซึ่งเป็น Boswellia แคระแล้วใบก็จะออกแบบสีสวยแบบนี้ซึ่งสามารถที่จะทำบอนไซได้นะ ตัวนี้ทำบอนไซได้แต่ว่าคือต้องเลี้ยงให้อดอยากหน่อยอยู่ทนทนนานๆหน่อยใครสนใจอยากได้ต้นนี้ลุง